สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเมนูตาโต
เมนูตาโต้
ผมเมฆครับ
ค่ะติวค่ะ
อ่าวันนี้ก็เราจะมาทำเมนูเหมือนกับค่อนข้างที่จะตรงกับสถานการณ์ตอนนี้กับพี่เลย
ก็ นี่ ใช่เสียงเสียงเริ่มแตกหนุ่มละกำลังจะโตเป็นหนุ่ม
ใช่ ครับ คือเพิ่งหายเพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่
หายจากอะไร อ๋อ ไข้หวัดใหญ่นะยัง step ไข้หวัดใหญ่อยู่
ใช่ใช่ ยัง step ไข้หวัดใหญ่ยังไม่เจอสองขีด
ก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะด้วยเยอะมากๆแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยทั้งเดี๋ยวก็มีฝนตกเนาะแล้วก็ร้อนจัดแล้วก็มีลมหนาวเข้ามาด้วยก็อาจจะทำให้ร่างกายปรับสภาพไม่ทันอืม
อืม ใช่ครับ อืม ใช่ อ่าไม่ทัน ครับก็เลยเป็นไข้เลย ครับเพิ่งหายเลย
แต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้เรามีเมนูที่แบบ
อ่า
จิบฟินกินแก้ไอมาฝาก
ครับผมชุ่มคอนะครับสำหรับคนที่เอ่ออยากจะเป็นเมนูที่สดชื่นก็ได้เพราะว่าเราจะมีสูตรเย็นด้วย
อืม ใช่
แล้วก็คนที่แบบเหมือนกับมีอาการระคายคออยู่แล้วอะไรเงี้ยอ่าอยากจะจิบชุ่มชุ่มคอก็ได้
ค่ะ ก็ ให้ทั้งสูตรร้อนแล้วก็สูตรเย็นเลยแล้วก็เป็น
สูตรร้อนด้วย ใช่ครับ
วัตถุดิบที่แบบว่านำไปสร้างสรรค์ได้หลายอย่างเลยคือไม่ใช่แค่เมนูนี้เท่านั้นทำสามารถนำไปสร้างสรรค์ได้หลากหลายเมนูเครื่องดื่มเลย
อืมครับ
โอเคอันนี้พี่ทานอะไรอยู่คะเนี่ย ใช่ใช่เมนูของเราหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่
แอบทาน อ๋อไม่ใช่ครับเป็น กาแฟครับอ่า
อ่าเช้าเช้าแบบนี้ก็
เอธิโอเปีย
เอธิโอเปีย
อืม
อาริชาเนาะ
ของลิโคครับผม
ก็ถ้าใครสนใจก็กดสั่งซื้อใน Shopee ได้เหมือนกัน
ใช่
ตัวนี้เป็นเกรด Specialty Coffee ด้วยเนาะ
ใช่ครับออก fruity fruity ไปทางเบอร์รี่หน่อย
อ่าก็ใครสายเบอร์รี่สาย
อ่า
fruity ก็ไปลองเอธิโอเปียริชาได้เลยนะคะ
ใช่ก็ drip ตรงเนี้ย drip จะฉ่ำมากแต่เมื่อกี้เอ่อบางคนแบบชอบแน่นๆอย่างผมอย่างผมเองเนี่ยตอนเช้าก็อาจจะต้องแบบนิดนึงนะ
อืม อ่า อืมปลุกปลุกหน่อย
ให้มันแบบปุ๊บเข้ามาใน
<laughs> กินตอนเช้าจะแบบเสพกาแฟเพื่อตื่นหน่อย
กระพุ้งแก้มเลยอะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วก็จับอัดเอสเปรสโซ่เลยนะครับ
อืม
โอเคกลับมาเมนูของเรา
อ่า เมนูของเรายังไม่ใช่อันนี้นะ
เมนูของเราคือ
เมนูของเราคือ
คือเอ่อ
อัญชันน้ำผึ้งมะนาว
อ่าชาอัญชันน้ำผึ้งมะนาวใช่ไหมครับซึ่งซึ่งเราเคยทำเมนูเนี้ยสูตรเอ่อคล้ายๆกันไปแล้วใน
ค่ะ
YouTube เนาะสำหรับแก้วยี่สิบสองออน
อืม ค่ะ
เป็นเอ่อชาอัญชัน อะไรนะมะนาวน้ำ
อ่าโซดาปะ
เออโซดาใช่
อ่า ใช้เป็นโซดาก็จะให้ความ
ครับ
fresh เนาะก็อันนั้นอาจจะเหมาะกับช่วงร้อนแบบ
อ่า
summer อยากได้ความ refreshing
ครับผม
อยากได้ความสดชื่นแต่ว่าอันเนี้ยเราก็คืออยากเน้นไปที่ใครที่แบบมีอาการเจ็บคออยากดื่มเครื่องดื่มที่แบบว่าดีต่อสุขภาพนิดนึงแล้วก็
อืม
มาแจกสูตรเมนูนี้กันได้ทั้งร้อนแล้วก็เย็นเลย
ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปชงสูตรร้อนกันก่อนเนาะ
อ่าโอเคเริ่มจากสูตรร้อนเลยนะฮะ
วัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างก็จะเป็น ชาอัญชันของเรา
ครับผม
ชาสมุนไพร Coffman อัญชันนะคะ
ครับ
อ่าแล้วก็ ผงมะนาวช่วงนี้ได้ข่าวมาว่ามะนาวแพงมากเลยลูกหนึ่งเกือบสิบบาท
อืม
อืม
ครับ
แต่ว่าก็คือ ลองใช้ผงมะนาวแทนมะนาวแท้ได้นะคะ
ข้อดี อืม
ถ้าเกิดแบบช่วงนี้แบบมะนาวแพงอยากลดต้นทุนในเรื่องของเครื่องดื่มแล้วก็อาหารสามารถนำไปรังสรรค์ได้ทั้งเครื่องดื่มแล้วก็อาหารเลย
อืม ครับ อ่าแล้วก็ข้อดีหนึ่งคือรสชาตินิ่ง
ใช่ ไม่ได้แบบเปรี้ยวฉูดฉาดดูเป็น
อ่า บางทีแบบเป็นซื้อผลสดมาบางทีลูกนึงเปรี้ยว
อ่า
จัดอีกลูกนึงเปรี้ยวกลางๆอีกลูกนึงเปรี้ยวน้อยอ่าบางทีติดขม
ไม่เออ ลงขมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็คือรสชาติแบบว่ามาตรฐานแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งอันนี้เลย ก็สำหรับสูตรร้อนของเราทำยังไงเอ่ย
อ่ะสูตรร้อนนะครับง่ายมาก
อืม
ถ้าเกิดว่าใครใช้เครื่องเอสเปรสโซ่อยู่แล้วก็จะ ตอบโจทย์เลยนะฮะเราก็จะใช้เครื่องอ่าเครื่องเอสเปรสโซ่สกัดชานะครับ
อืม สกัดชาก็คือ
เหมือนกับทุกครั้งที่เราทำ
เวลาทำก็คือสกัดสดแก้วต่อแก้วมันก็จะทำให้อ่าเครื่องดื่มมีความสดใหม่แล้วก็หอมด้วยเนาะ
อืม ครับ สำหรับลูกค้าของเราอยู่แล้วหน้าร้านนะฮะก็จะเข้าใจวิธีการทำแบบนี้เราก็จะเอาชานชัน อยู่ในอันนี้เนาะ
อ่ะชันชันอันนี้โอเค
อ่า ใส่ในก้านชงครับ
อืม อันนี้เราต้องชั่งตวงไหมคะว่าใช้กี่กรัมหรือว่าอะไรแบบนี้
เราจะใช้สามช้อนชานะครับ
สามช้อนชานะคะ อ่ะก็คือใช้ช้อนชาตักลงไปได้เลย
อ่าพูนๆเข้าไปตักลงไป
อืม ก็
อันนี้สำหรับสูตรร้อน
ง่ายด้วยไม่ไม่ต้องมานั่งตวงอะไรเนาะ
ใช่ครับ
โอเค
อ่าสามช้อนพูนๆนะฮะ
สามช้อนชาใน อ่าด้าม single shot
ใช่ครับ
โอเค
อันนี้ก็ได้ครับอ่า
อ่า
เสร็จแล้วเราก็จะ ทำการบ่มชาเล็กน้อยนะ
อืมบ่มชานี่ช่วยในเรื่องอะไรบ้างคะ
เราก็
เรากดปล่อยน้ำเลยได้ไหมหรือว่ายังไง
ช่วยให้ น้ำมันก็จะหมายถึงว่าตัวชาก็จะอ่อนลง
อ่า
การอุ่นชาก่อนมันก็จะทำให้เหมือนกับความร้อนมันเข้าไปคลาย ตัวใบชาให้มันพร้อมในการสกัด
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็วิธีการทำก็คือกดไปนิดนึงก่อนนะ
ก็คือกดครั้งหนึ่งก่อนน้ำไหลออกมานิดนึงแล้วก็กดเบรกหยุดไว้ก่อน
ใช่ อ่า ครับทิ้งไว้สักประมาณ สิบถึงสิบห้า วิ
อืม
แล้วก็กดนะ จนถึงหนึ่งร้อยนะครับ
โอเคก็สกัดออกมาหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
อืม ใช่
แล้วในการบ่มชานี่บ่มไว้นานๆกับแป๊บเดียวมีผลอะไรต่อชาต่อรสชาติบ้าง
ถ้าเหลื่อมกันหลัก
แบบสมมติว่าจากจากสิบวิไปเป็นแบบสามสิบวิเลยลืมอะไรอย่างเงี้ย
หลักวินาที อ๋อรสอ่ายิ่งบ่มนานมันก็ชามก็จะเข้มขึ้น
อ๋อเข้มขึ้นอาจจะติดเข้มเกินฝาดเกินอะไรเนาะ
รสชาติจะเข้มขึ้น ใช่ครับ แล้วสีก็จะทึบด้วยเพราะ
อืม
สีชามันจะยิ่งออกมาเยอะ
อ่า ก็ขึ้นอยู่กับสูตรที่จะเอาไปปรุงเนาะก็คือไม่ได้ผิดถูกอะไรว่าจะบ่มเร็วบ่มช้าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะนำไปรังสรรค์เป็นเมนูอะไรต่อไปนะคะ
อืม ใช่ครับ ใช่
อันนี้เราก็จะได้หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเรียบร้อยละ
ร้อยมล
อ่า
ทีนี้เราก็ มีสูตร ใส่น้ำผึ้งแล้วก็มะนาวนะครับ
ค่ะ โอเค
เราก็จะต้องเอาตัวชาเนี่ยแหละ
อืม
มาละลายกับผงมะนาว
ค่ะ ก็คือสูตรนี้เราจะไม่ผสมน้ำร้อนเลยเราจะใช้เป็นน้ำชาแล้วก็ อ่าผงมะนาวแล้วก็น้ำผึ้ง
ใช่ครับ อ่า ผงมะนาวหนึ่งช้อน นะครับ
หนึ่งช้อนชานะคะ
ใช่ครับหนึ่งช้อนชานะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนิด
โอ้จี๊ดจ๊าดแน่นอน
เปรี้ยวเปรี้ยวเลยนะจัดจ้านเลย อ่าแล้วก็ใส่
โอเค
น้ำผึ้ง
อืม
นะครับ น้ำผึ้งสองช้อนชานะครับ
น้ำผึ้งสองช้อนชาอันนี้ก็ถ้าใครอยากได้หวานหอมกว่านี้ก็ไปปรับเกี่ยวกับอัตราส่วนได้เนาะอาจจะใส่น้ำผึ้งเพิ่มกว่านี้หรือว่าบอกว่าแบบนี้รู้สึกว่าหวานมากเกินไปก็สามารถลดอัตราส่วนได้เหมือนกัน
ใช่ เพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามที่ต้องการเลย
อุ้ยสีสวยมากเลยอะ
อ่าพอโดนตัวมะนาวแล้ว
อ่ะออกม่วงม่วง
สีมันก็จะออกเป็นแบบม่วง
เพราะตอนสกัดออกมาก็คือจะออกเป็นน้ำเงินเนาะ
ๆครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสูตรกลางของเรามันก็จะเข้มข้นหน่อย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดใครต้องการที่จะแบบดื่มง่ายกว่านี้ไม่ได้แบบรสชาติจัดจ้านนะครับก็แนะนำให้เติมน้ำร้อนเพิ่มเข้าไปอีกสักประมาณสามสิบถึงห้าสิบมิลลิลิตร
ค่ะ อ่า อืม
นะครับอ่าขึ้นอยู่กับ สิ่งที่เราต้องการเลย
อืมก็แล้วแต่ชอบเลยว่าชอบแบบใสๆ light ๆหอมๆหรือว่าชอบแบบเข้มข้นบางบางท่านเขาชอบแบบขอแบบเข้มข้นเพราะว่าค่อยๆจิบจิบไปเรื่อยๆทั้งวันเพื่อแบบความชุ่มคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าใช่ครับ อืม ใช่มันก็จะเข้มข้นหน่อยลองชิมเลย
อืม อันนี้ชิมแบบเชฟโอมากาเสะ
เค็มๆนะ มือไม่ได้ล้าง
<laughs> หมายถึงหมายถึงชาหรือว่า
มือนั่นแหละ <laughs> หยอกหยอก อ่าก็อันนี้คือเข้มข้นนะฮะแต่
อืม
ถ้าเกิดว่าต้องการแบบจิบไปเรื่อยๆสบายๆแนะนำเติมไปอีกสักห้าสิบมิลลิลิตร
อ่า
นะครับ
อืม
อ่าเติมน้ำเข้าไปแค่นั้นเอง ครับ
โอเค
อันนี้ก็จะนวลขึ้น
อืม
อ่าแล้วก็ดื่มง่าย
ก็จะดื่มง่ายขึ้นเนาะ
ใช่ อันนี้น่าจะ work ละ
อืม
ถ้าเกิดสำหรับคนที่ จิบไปเรื่อยๆอร่อยเลยนะฮะ
อืม อืมก็ทานง่ายขึ้น
ชุ่มคอมาก เสร็จเรียบร้อยนะครับ
อืมเหมาะกับพี่เมธมากๆเลยเพราะว่าเพิ่งหายจากไข้หวัดใหญ่
ใช่ใช่ครับ อ่าอันนี้คือสูตรแรกนะฮะ
<laughs> อ่า เป็นสูตรร้อนเนาะ
ใช่ครับ
อ่าต่อไปเป็นสูตรเย็นเป็นสูตรเย็นสำหรับแก้วกี่ออนค่ะ
ครับ สูตรเย็นแก้วสิบหกออนนะครับ
อ่าแก้วสิบหกออนอันนี้สามารถนำไปอ่าปรับใช้หรือบางท่านแบบว่าเปิดร้านกาแฟอยู่สามารถนำเมนูนี้ไปเป็นเมนู seasonal ช่วงนี้ได้เหมือนกันนะเพราะว่าแบบอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเราอาจจะต้องมีเมนูไหนที่รองรับกับอากาศช่วงนี้เพื่อแบบขายให้ลูกค้าด้วย
อืม ครับ
ค่ะอ่ะสูตรเย็นของเราทำยังไงเอ่ย
อ่ะสูตรเย็นนะติวลองทำดู
อืมอ่ะ อร่อย
<laughs> สลับกันบ้าง <laughs> โอเค
อ่า
เราก็จะใส่ น้ำผึ้งนะครับ
น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้งก่อน
อ่ะเราปรุงส่วนผสมก่อน
โอเค จะจะต่างจากสูตรร้อนเมื่อกี้สูตรร้อนเมื่อกี้จะชงชาก่อน
ครับ เราจะมิกอ่ามิกไปเลยใช่
ผึ้งก่อน
ใส่น้ำผึ้งไปอันนี้เราใช้เอ่อเป็นแก้วตวงนะครับ
แก้วตวง
แก้วตวงตรงนี้ตรงนี้ สำหรับ สิบหก ออนนะครับใส่น้ำผึ้ง สามสิบมิลลิลิตร
อ่าเป็นน้ำผึ้งก็ใช้แก้วตวงช็อตแบบนี้ได้เลยนะคะ
ครับ
ก็ท่านใดยังไม่มีแก้วตวงช็อตแบบนี้ก็ซื้อที่ Coffman ได้เหมือนกัน
ครับผม อ่าหรือง่ายๆก็สั่งผ่าน Shopee ได้เลย
ใช่สั่งปั่น Shopee
อ่า
หรือว่าทักมาผ่าน
Shopee Coffman
ไลน์ แอดก็ได้ค่ะ ถ้าหาหาสินค้าไหนไม่เจอเนาะบอกว่าอยากสั่งสินค้านี้ผ่าน
อืม ครับ
Shopee หาไม่เจอค่ะอะไรเงี้ยขอลิงก์หน่อยอะไรอย่างงี้
อ่า
ไม่หวานไปใช่ไหม
ไม่อันนี้คือจุดกลางเนาะ
อ๋อ โอเค
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ทานหวานเยอะก็ยี่สิบก็ได้ลดไปสิบนะครับ
ค่ะก็อันนี้จะเป็น สามสิบมิลลิลิตรนะคะ
ครับผม
ใส่ลงไปเลยเนาะ
ใช่ใส่ไปเลย
น้ำผึ้งก็หอมมากเลยเหมือนกัน น้ำผึ้งใน Shopee ก็มีขายเหมือนกันนะคะ
ครับ
โอเค
อ่า
แล้ว
แล้วก็ใส่ผงมะนาว
ผงมะนาว
สองช้อนครับสองช้อนชานะครับ
สองช้อนชา เมื่อกี้สูตรร้อนเราใส่แค่ช้อนเดียวส่วนสูตรเย็นเราจะใส่สองช้อนนะคะ
อืม ครับ
นี่นะ
ใช่ครับใส่ไปเลย อ่าแล้วก็ ละลายน้ำนะครับสักนิดนึงใส่น้ำเข้าไป ยี่สิบถึงสามสิบ ครับ
อืมเป็นน้ำร้อน
ใช่
โอเค
น้ำร้อนน้ำน้ำอุณหภูมิปกติได้นะ
อ๋อ
โอเคอ่าประมาณนี้ ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร
แล้วก็ผสม
ละลายคนเข้าไปครับ เราจะเพิ่มมูลค่ามันเล็กเล็กน้อยนะครับ
อืม
ด้วยการแยกชั้นนิดนึง
อ่าเสิร์ฟแบบแยกชั้นเนาะ
อ่า ครับผม
ก็คือจะทำให้หน้าตาของเครื่องดื่มดูดูดีแล้วก็ดูเพิ่มมูลค่ามากขึ้นด้วย
ครับ
จึ๊บ เรียบร้อยแล้ว
อ่าโอเค ทีนี้เราก็เทเข้าไปในแก้วครับ
อ๋อยังไม่ต้องใส่น้ำแข็งเทเข้าไปก่อนเลย
ก่อน อ่าเทก่อนแล้วค่อยใส่น้ำแข็ง
ก็เดี๋ยวเราสกัดชาก่อนใช่ไหม
ครับผม อ่าเสร็จแล้วติวสกัดชานะครับใส่
สกัดยังไงอะใช้ขันสกัด
ก้าน
ใช้อ่าเมื่อกี้ใช้
อ่า
single shot แต่ว่าพอเป็นเครื่องดื่มเย็นเราจะใช้เป็น
ใช่ครับ
double shot นะคะ
double shot ครับ
ใช้
เช็ดครับ
โอเคเราเช็ดกานิดนึงเพราะเมื่อกี้ชงกาแฟนะคะ
ครับผม
เราจะใช้กี่ช้อนเอ่ย
ห้าช้อนชาครับ
ห้าช้อนชา
สำหรับสูตรเย็น
แบบนี้ก็สะดวกดีเนาะเพราะว่า ไม่ต้องมานั่งตวงเลยว่าแบบใช้กี่กรัมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สาม สี่ ห้า
อืมโอเค
โอเคค่ะ
สกัดน้ำครับผม เราก็บ่มเหมือนเดิมนะครับ สิบวินาที พักโอเค
อ่า
สิบวิแล้วก็สกัดต่อจนถึงหนึ่งร้อย
อืม
นะครับเดี๋ยวพี่ไปหยิบแก้วเพิ่มมา
ก็คือชาที่ได้ที่แบบว่ายังไม่ได้ผสมอะไรจะออกเป็นสีน้ำเงินนะคะพอ ถูกผสมมะนาวผสมน้ำผึ้งแล้วก็จะออกเป็นสีม่วง
ทีนี้วิธีการเสิร์ฟครับเสิร์ฟได้หลายวิธีมาก
ๆอืม
อ่ะถ้าเกิดเราต้องการแบบความสวยงามเนาะ
อืม
เราใส่ไปในนี้ก็ได้
อ่า
อ่าหรือถ้าเกิดมีภาชนะอะไรสวยๆอันนี้ก็อาจจะดูใหญ่นิดนึงเนาะ
ที่จริงบางร้านอะเสิร์ฟแยกเลยนะคือเขาเขาเสิร์ฟอัญชันแยกคู่ไปกับอย่างเงี้ยแล้วให้ลูกค้า
ใช่ ถูกครับ แต่เทเอง
ลีนเอง
มันจะได้ประสบการณ์เพิ่มครับอ่าแล้วก็หาแก้วสวยๆอีกสักใบหนึ่งครับผม เราก็เสิร์ฟไปคู่กัน
อืม
เราโดยการที่เราอาจจะตกแต่ง
เราอัญชัน
อ่าลงไปอย่างนี้นะครับสักเล็กน้อย
อ่า
เราก็เสิร์ฟอย่างนี้ได้เลยนะครับ
ใช่
เสิร์ฟคู่
เหมือนเหมือนได้ทานเครื่องดื่มสองแก้วแล้วก็
อ่า สำหรับลูกค้าที่แบบทานที่ร้านเนาะ
อืม
อ่า
ก็เพิ่มประสบการณ์ลูกค้าด้วยว่าค่อยๆลินแบบนี้ได้รสชาติแบบไหนแล้วถ้าลินหมดเลยได้รสชาติแบบไหนเหมือนเหมือนแบบสั่งเครื่องดื่มเครื่องดื่มเดียวแต่ว่าได้รสชาติหลายๆหลากหลายมากขึ้นอ่ะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับอ่าหรือเราจะเสิร์ฟแบบเทไปเลยก็ได้นะครับแล้วแต่
อืม
นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น take away แน่นอนเราก็ต้องเสิร์ฟแบบ
ใช่ก็ต้องมิกให้เขา
ไปเลยไม่ต้องแยกนะมันจะยุ่งยากลูกค้านะครับ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้า take away ต้องการดื่มเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะประสบการณ์ร่วมก็คือสมมติเราเสิร์ฟลูกค้าปุ๊บอ่ะติวเป็นลูกค้าเทได้เทเองนะ
ค่ะ ใช่
ก็ลอง มีคำถามไหมครับ ครับผมคำถาม ดีใจมีคำถามด้วย
<laughs>
ใช้ชาอะไรครับผมเพิ่งเข้ามาดูครับอ่าใช้ชา
อ่าเป็นชาอัญชันค่ะเป็นชาสมุนไพรของของคอมแมนเลย
คุณเฉลิมชัยอ่าคุณเฉลิมพลนะครับ
อ่า คุณเฉลิมพลของเรานั่นเอง
อ่าใช่ครับ แฟน เอฟ ซี
<laughs> ซีตัวยง
ชาอัญชันของเราก็จะเป็นเอ่อ เหมือนกับเป็นสมุนเป็นชาสมุนไพรไม่แต่งสีแต่งกลิ่นสีคือมาจากตัว
อ่า อืม ดอกอัญชันเลย
ดอกอัญชันเลยนะครับอ่าไม่ใช่สีผสมอาหาร
ค่ะ
นะเป็นสีของดอกอัญชันนะครับ
ก็คือจะได้อ่าคุณประโยชน์ของ
อืม
ดอกอัญชันเหมือนแบบกินชาสดอะเนาะ
ครับ
บางคนบางท่านเขาก็คือไม่ได้เอาไปส่งผสมมะนาวหรือว่าน้ำผึ้งเลยชิ
อืม
ชงสดๆทานก็มีเหมือนกัน
ครับ อ่ะน้องติวลองลองชิมสิ เทไป
อ่าเทเทหมดเลยนะ
อ่าเทไปเลย
หรือว่าจะเสิร์ฟแบบแยกชั้นแบบนี้ก็ได้โอ้ย
<laughs> อ่ามา
เอามาพี่ต้องช่วยแหละอืม
พี่เอปะ นี่ช้อนรองปั๊บ นี่เวลาจะแยกชั้นนะครับเราก็ลดระดับลงนิดนึง
อ่าฮะ
ค่อยเท
แบบเมื่อกี้คือไม่ควรทำ
อ่า ครับผม ไม่ด้วยความที่อ่ามันเหลี่ยมมันอ่าใช่
ปากแก้วเนาะโอเค
เหลี่ยมมันไม่ค่อยคมด้วยแหละ
สวยงามมาก
อ่าประมาณนี้ครับหน้าตาของเขา
ขอเช็ดนิดนึง
ไงเท่มากนะครับเมนูนี้ จะตกแต่งด้วยดอกอัญชันเพิ่มอีกสักเล็กน้อย
ดอกอัญชันบ้านข้างๆ
อืมไปขโมยเข้ามา
โหสวยมากสมมติว่าลอง mix ไปเลยเนี่ยลูกค้าก็จะไม่เห็นการแยกชั้นเนาะแล้วก็ไม่เห็นว่าเครื่องดื่มเนี้ยมีส่วนผสมอะไรบ้าง
ใช่ครับ
พอเราเสิร์ฟมาแบบเนี้ยเขาก็อาจจะมีการถามว่าข้างล่างคืออะไรคะข้างบนคืออะไรคะอะไรเงี้ยเพิ่มประสบการณ์ในการพูดคุยกับลูกค้าไปด้วย
อืม ใช่ ใช่ครับ คือเขาจะทานแยกชั้นเลยก็ได้เพราะอย่างตัวด้านล่างเนี่ยมันเป็นน้ำน้ำผึ้งมะนาวนะครับ
อ่า
อ่าส่วนข้างบนมันจะเป็นชาอย่างเดียว
อืม
นะครับ
แบบก่อนทานก็แบบจุ่มลึกก่อนแล้วก็จุ่มด้านบนแล้วค่อยแบบว่าดูดปรื๊ด
อ่า ใช่
เพื่อรวมทีเดียว
ได้ประสบการณ์เยอะ
ถือว่าแบบแก้วเดียวได้หลากหลายประสบการณ์เลย
ครับก็ประมาณนี้ครับสอง สูตรสำหรับสูตรร้อนและสูตรเย็นนะฮะตัวอัญชันมะนาวโซดา
ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่อัญชันน้ำผึ้งมะนาว
น้ำ อัญชันน้ำผึ้งมะนาวอันนั้นมันคลิปก่อน
<laughs> ใช่ เนี่ยต้องต้องต้องจิบเยอะ
<laughs> พูดผิด โอเค เออยังยังเบลอร์อยู่นะฮะ ครับผม อ่าถ้าเกิดท่านใดมีคำถามถามได้เลยนะครับสวยน่าทานครับขอบคุณมากเลยครับ เมื่อกี้ก็ลืมไมค์เลยนะไมค์ห่างตัวด้วย
ๆอ่า
ได้สูตรอเมริกาโน่มะพร้าวแล้วครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับอ่า
ลองคุณเฉลิมพลลองเอาไปชงหรือยังคะถูกใจหรือเปล่า
อืมอ่า
แล้วก็อยากให้ลองที่แบบว่าเอาไปชงอเมริกาโน่มะพร้าวเนาะอยากให้ลองตัวบ้าบิ่น
อ่าใช้เมล็ดกาแฟ
สมมติว่า ไม่มีมะพร้าวอ่ะแต่อยากได้กาแฟที่ออกกลิ่นมะพร้าวอ่ะอืมอยากให้ลองตัวลิโคบ้าบิ่นเบน
ครับ อ่า นึกนึกภาพเหมือนกับเราทานแบบ กาแฟมะพร้าวจริงๆเลยโดยที่ไม่ได้ใส่มะพร้าว
ใช่ ใช่ออกกลิ่นแบบ
อ่ามันจะมีกลิ่นคล้ายๆอ่า
มีแบบเหมือนมะพร้าวเผาออกควันควันกะทิกะทิถ้าเกิดใครเป็นสายมะพร้าวนี่อยากให้ลองตัวนี้เลย
อืม อืมครับไปโดนนมนี้เหมือนกับใส่กะทิไปเลยทั้งทั้งที่แบบไม่ได้ใส่กะทิ
ใช่ จริงๆสาย dirty แนะนำตัว
อ่า
บ้าบิ่นเบนมาก
ครับผมเมล็ดกาแฟของเรานะครับก็ติดตามได้นะครับใน ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Shopee สั่งได้นะครับหรือทักมาทางไลน์ก็ได้
ๆอ่า Shopee ใช่หาหาไม่เจออยากช็อปใน
นะครับ
Shopee หรือ Lazada หรือว่าทุกช่องทาง Marketplace นะคะก็ถ้าหาลิงก์ไม่เจอก็ทัก อ่าแอดมินมาได้เลย
ครับผมแจ็คแอดมินถามสูตรก็ได้นะครับอ่าสมมติเมื่อกี้จดไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่าถามสูตรมาได้เลยเดี๋ยวแอดมินส่งให้
อืม ใช่หรือหรือว่าอยากได้สูตรแบบไหนอยากได้สูตรหน้าร้อนนะคะหรือว่าอ่าที่ร้านมีวัตถุดิบอะไรอยู่แล้วอยากให้เราช่วยคิดช่วยรังสรรค์เครื่องดื่มก็ทักอ่าคอมเมนต์มาได้เหมือนกัน
อืม ครับ อ่าใช่ครับอ่าสำหรับคลิปหน้าใครอยากให้เราทำอะไรคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ
ใช่
อ่าสำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรกันแล้วนะฮะ ผมกับน้องติว จะขอตัว อ่าคุณเฉลิมพลบอกว่าลองแล้วครับอร่อยมาก
อืม
เป็นกาแฟบ้าบิ่นใช่ไหมครับอ่าใช่นะครับอ่าโอเค
ใช่
ขอบคุณมากครับคุณเฉลิมพลและทุกท่านที่ชมอยู่ตอนนี้ครับวันนี้สองคนเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ